ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นอะพูดอย่างเดียวอะ ไม่มีอะไรนอกจากขุดไม่ว่าจะขุดนานแค่ไหน ขุดอย่างเดียวแล้วขุดจะขุดจะขุดใช่ไหมมึงอย่ามายุ่งกับการขุดบ้านกูได้ไหม เชี่ยนี่ มึง มึงเฮ้ย
ถ้าเกิดมานะถ้าพระเจ้าถามว่าต้องการพรหนึ่งข้อนะพี่ผมผมจะขอพรจากพระเจ้าว่า ผมขอไม่หลับอ่ะ จนกว่าผมจะตายแบบนี้
ดีด
เฮียอะไรกันครับเนี่ย
ดีด
คำเตือนคลิปนี้อาจมีเนื้อหาที่หยาบคายโปรดใช้จักรยานในการรับชมผู้ที่มีอายุน้อยกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำควรเป็นผู้ใหญ่ที่มีสติครบถ้วนปัญญาอ่อนและสติมีครรภ์ควรไปปรึกษาหมอผู้ที่มีอายุเกินร้อยแปดสิบปีขึ้นไปไม่ควรเข้ามาดู เฮ้ยมา เราเจอเป้าหมายหลักแล้ว
ลองตีถังเดี๋ยวก็รู้
ไม่ไม่เอ้ยเจอละเจอละเจอละบอทมั้ง เฮ้ยทำไมมันวิ่งงั้นนะ บอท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  บอทบอทจำได้จำชื่อมันได้ เฮ้ยอืม มันตำไม้ไปแล้ว โอ้สองตัวเหรอ หรือตัวเดียววะ
อุ้ยได้คนมือ
จริงปะเนี่ย
จะโม้ทำไมล่ะน้อง
เออเอาไปเรียนเลยน้อง ได้ได้จากที่ไหนอะมึงอยู่ไหนอะ
ตีกล่อง
อยู่ไหนอะ
เทโซน
ทำแคมป์เอ้ยทำบ้านเลย ทำบ้านเลยหนู ทำบ้านเลยเดี๋ยวพี่ฟาร์มอะไรไป ได้คนมือเลยใช่ไหมโอเค
เออ
มีจุดมุ่งหมายในการเดินทางแล้วบอสมาช่วยพี่กูขุดบ้านหลังนี้หน่อยดิ วิเฮียของเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ย ทางที่เนียนที่สุด
ทำบ้านบนเนิน
เฮ้ยมันขุดได้นะเนี่ยไอ้เหี้ยทำไปเล่น อ้าวได้ละกูกลัวมีคนมาฟันกูจังเลย อุ้ยเหี้ยมันใกล้มากเลยอ่ะ อุ้ย ทุกคน มันใกล้มากเลยว่ะ โอ้ย มันวิ่งกลับบ้านอย่างเดียวเลยอะทุกคนตามดีไหม เฮ้ยอีกใจหนึ่งก็จะขุดไอ้นั่นแตกอยู่แล้วถ้าตามไปแล้วตายทำไงดีวะ ไอ้นี่ก็วิ่งหน้าตั้งอย่างเดียวเลยอะ มันวิ่งติดหินวิ่งติดหินวิ่งเอา สวยสวยสวย mark ไว้ mark ไว้ก่อน mark ไว้ก่อน ว่าบ้านที่เราขุดใกล้แตกอยู่ตรงนี้ โอเค มันวิ่งไปทำอะไรวะ ตรงนั้นน่ะ อย่าบอกนะดักชาร์จกูอะ ว่าละ ไม่น่าเลยทุกคน มันไม่สนใจผมเลยอะ เกิดข้างบนเถอะ โอ้ย เฮ้ยแต่ใกล้อยู่เราก็มาเริ่มเรื่องของเราต่อดีกว่า นั่นคือการขุดตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยวไอ้นั่น ที่มันยิงไอ้ตัวผู้หญิงนั้นตายตรงนี้ มันเก็บศพหมดยังวะ เผื่อมันยังเก็บไม่หมด เรามาดูศพก่อนโอ้จริงด้วย ชุด นี้ผมได้ทำการบั๊กตี auto auto ตีนะทุกคน มันสามารถตีได้ตลอดโดยที่เราไม่ต้องกดตีนะทุกคนเราก็จะให้มันขุด auto ตี auto ตีไป กูจะต้องขุดบ้านไอ้เหี้ยนั่นให้แตกให้ได้อะแค่ แค่หลังเดียวเท่านั้นอะแค่หลังนี้หลังเดียวอะ กูจะต้องทำให้ได้อะไม่ว่ากูจะตายสักกี่ครั้งหรือจะตายสักพันครั้งกูจะต้องเอาบ้านหลังนี้ให้ตายให้ตายเลยดูเถอะ รอบนี้เช็คชื่อก่อนละกัน โอเค ชื่อขึ้นเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเฮ้ยมันเก็บศพกูไหมวะ ฮ่า เยี่ยม ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นอะพูดอย่างเดียวอะ ไม่มีอะไรเลยนอกจากขุดไม่ว่าจะขุดนานแค่ไหน ขุดอย่างเดียวแล้วขุดจะขุดจะขุดใช่ไหม ขุดอย่างเดียวถ้าขุดจะขุดจะขุดได้ไหม ถ้าจุดไม่เป็นขอแค่ขุดบ้านให้พัง มึงอย่ามายุ่งกับการขุดบ้านกูได้ไหม เชี่ยนี่ มึง มึงเฮ้ย ยุ่งอะไรกับกูนักหนาเนี่ย ไอ้เวรเอ้ย ให้กูขุดให้แตกก่อนได้ไหม ยุ่งกับกูจังเลยพวกเหี้ยเนี่ยแม่งเอ้ย โอเค ชื่อหายหมดชื่อหายหมดให้ไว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  ไว เจ้ามีดขุดก็เปลืองไอ้เหี้ยจะจะเสร็จแล้วจะจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วใกล้แตกแล้วบอสใกล้แตกแล้ว
อะไรแตกพี่
บ้านบ้านบ้านกูขุดบ้านมาโคตรนานอะนิดเดียว
จบแล้ว
นิดเดียว นิดเดียวใกล้ใกล้ความเป็นจริงขึ้นมาทุกทีแล้ว อีกแค่ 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 ห้าทีสอง สาม สาม สี่ สี่ สี่เอ้าอย่าอย่าเลื่อนดิสี่สี่ห้า ห้า ห้า ห้า
พี่ชักโอ้โหนี่เหรอ
แตกแล้วแตกแล้วโอ้ ไอ้เหี้ยความมีความ
มีแต่ความว่างเปล่า
โอ้เหี้ยดินปืนไอ้บอสกูบอกมึงแล้ว เหี้ย นี่ของต้นเกมจริงไหมเนี่ยบอดี้ฟาร์มาร์อย่างเยอะไอ้เหี้ยสปริงสามสิบสี่สิบอัน ไม่ไหวละ
ผมเจอโป๊พี่เมื่อกี้
ชื่อโปรเหี้ยอะไรวะ
มันเอามันเอาขวานหนึ่งทุบทุบผมอะเก็บตายอะ
โอ้ยเหี้ย
แรงชิบหายพี่
โอ้ เหี้ยบอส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 มึงดู
เออ
ไอ้เหี้ยดินปืนธงถ่านเหี้ยอะไรนี่เยอะเกินเหี้ยสมกับการขุดสมกับการรอคอยไอ้เหี้ยกูขุดมาตั้งนาน สมแล้วล่ะ ที่กูเสียเวลาขุดอ่ะ เหี้ยของจริงไอ้เหี้ย ของเยอะเกิน บอดี้ฟาร์มาร์อะสองอันอะสปริงเกือบไอสปริงยี่สิบกว่าอันอะ
พี่พี่เบนซ์อยู่ไหนเนี่ย
อยู่บนบนอยู่บนอยู่บนอยู่บนไอ้เหี้ยกูขุดอย่างนานเลยกว่ากูจะได้บ้านหลังเนี้ย เฮ้ยยังยังไม่มีใครมายังไม่มีใครมายังไม่มีใครมา
ไม่ ไม่
เก็บต่อเก็บต่อ
ไม่มีใครลงเลยเหรอ
ต่อเก็บต่อมีนี่ไงกูกับไอ้บอสเนี่ย
ผมด้วยผมด้วย
อืมไอ้ก๊อตจินี่ด้วย โหยเฮียยังอิ่มยังอิ่มกูนั่งขุดบ้านไอ้เฮียนี่โคตรนานอะไอ้เบล
มันอะไร
ไอ้เฮียดินปืนพันแปดอะ <laughs> เซิร์ฟเพิ่งเปิดอะ
อะไรเซิร์ฟเปิดบ้าแล้ว
เออจริงดินปืนพันแปด
ไม่ใช่นะ
เปิดมานะบ้านหลังเนี้ยหลังใหญ่นะพี่ผมขุดอยู่ คิวบีแซดมา
เปิดอะ นอนน้อยปะเนี่ยช่วงเนี้ย
ใช่พี่ผมละ
เออจะถามอีกใคร
เรื่องนอนนะเขาให้เด็กกันเขาคิดกัน
นะ ชอบคำนี้วะคำพูดคำนี้มันโดนใจ คำพูดโดนใจ
ถ้าเกิดมานะถ้าพระเจ้าถามว่าต้องการพรหนึ่งข้อนะพี่ผมผมจะขอพรจากพระเจ้าว่า ผมขอไม่หลับอ่ะ จนกว่าผมจะตาย
ดีด
เฮียอะไรกันครับเนี่ย
ดีด
เฮียอะไร
ดีด
เฮียอะไรกันครับเนี่ย
ดีดเหรอ ดีแหละดูออก
เฮียได้ดิน
พี่บ้านหลังเนี้ยพี่ระเบิดระเบิดสิบลูก เข้าในห้องเลยโต๊ะสามด้วย
ไหนบ้านหลังไหนอะมึงอยู่ไหนอะขอตีมาดิ
ผมผมอยู่บอมพี่ผมอยู่บอม ระเบิดสิบลูกได้ในบ้านเลยพี่
อยู่บอมแล้วกูจะไปยุ่งอะไรกับบอมไหนอะบอมบนบอมล่าง
บอมบนพี่ หลังใหญ่อยู่นะผมขุดผมขุดเข้ามาปุ๊บ มาเจอประตู ประตูเหล็กแล้วก็จะเป็นผนังหิน
อ่ะ อ่ะฮะ
เนี่ยมีโต๊ะสามผมเห็นผมเห็นโต๊ะสามมี มีตู้มีกล่อง
สิบลูกเหรอ
สิบลูกได้เลยพี่
จริงปะ
จริงจริงเดี๋ยวผมวางเตียงแล้วพี่มา survey หน่อย
ขุดเข้าไปไม่ได้เหรอ
มันเป็นผนังผนังหินพี่ขุดไม่ได้แล้ว
เอาบิวดิ ต้องฟาร์มมา
นั่นแหละสิบลูกอะพี่สิบลูกน่าจะเข้าเข้าถึงเลย
แปดสิบลูกก็ได้ห้องของเลย
สิบ ของใคร
ของพี่จอน
มึงเห็นเหรอ
แปดสิบลูกไง
แปดสิบลูก แปดสิบลูก ก็เฮียละ
สิบลูกพี่ มีคนมาไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูนี่ โป๊เปล่าวะ
ดูแหละดูออก
รั่วแหละดูออกหลีกข้างบนหลีกข้างบนหลีกข้างบนจบเลย หลีกข้างบนเห็นอยู่เอาเลยนะไปเลยนะ
อืม
เอาเลยนะ
เออมาเลยไม่ชื่อ จอนตอบหัวหน่อยจอน
แป๊บหนึ่งจ้าผมขุดไม้ก่อน
ครับลูกโม่มาดิ
โอ้โห
ไอ้เฮียได้มาแค่สองร้อยเองอ่ะ
ทำมาแล้ว
คุยเหอะได้กี่ลูกเองสามลูกเองไอ้เฮียขาดเหล็กอีกเหล็กไม่พอ
คำนวณยังไง
น้ำมันไงพี่ผมให้พี่ไปแล้วไง
อ๋อเหล็กพอไอ้เฮียแต่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดินปืนแคมป์ก่อนเดี๋ยวแคมป์แคมป์แคมป์ดินปืนไว้ก่อนไม่เป็นไร เดี๋ยวครับเหล็กไปใหม่เพราะว่ามันครับกระสุนมันใช้เหล็กเยอะกว่าครับระเบิดไงเข้าใจไหม กูครับระเบิดมาไม่ได้ไงกูต้องครับกระสุนมาไงถูกไหม อืมเดี๋ยวกูครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเดี๋ยวครับเหล็กเหล็กเหล็กกลับไป
ฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่
ไม่เว้น
พี่แค่ถึง
<laughs> พี่วอนเลยครับ เอฟ ซี พี่เบนครับ <laughs> มาเร็วครบละ เก้าร้อยกว่า ใครแล้วระเบิดได้บ้างตอนเนี้ย
ผม
รับเลย ระเบิดมารวมกัน
เราต้องเด็ดบิวมันเด็ก
ระเบิดมารวมมารวมมารวมกัน
ผมรับไม่ได้
เฮ้มามาซิตา ฉันพาเธอไปหกหนึ่งสองหนึ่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 งได้กี่ลูกวะเนี่ยหลบไปดิหลบไปดิจอนอ้าว
ที่บอกเลยข้างบน
ก็เดี๋ยวดิไอ้เหี้ย
คนเรียนจองง่วนก็ได้โต๊ะได้ของนะ
มา
เหล็กกลางอะพี่เหล็กกลางอะบิว
นี่นั่ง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 มานั่งมานั่ง
เหล็กตรงเหล็กเหล็กตรงกลางอะบิว
กูรู้แล้ว กูรู้แล้วนี่ตรงกลางอะ กลัวมันจะทำบล็อกแหงนนะดิหนู
ก็นี่ไงพี่ ก็เจาะแม่งเลยไปลุย
ลุยเหี้ยแล้วก็รอดิคราฟอยู่เนี่ย
นี่ไงตรงเนี้ย
เออกูเลทตรงนี้นี่สี่มุมนี้นี่ เอ้ยหลังดีกว่าเพราะว่าตรงนั้นมันเป็นโต๊ะ
เออใช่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 
เนี่ยเลทหลังดีกว่าตรงนี้เป็นเตาสองสองอันนี้สาม
พังตัว
อย่านอนอย่าค้านเดี๋ยวมันได้ยินเสียงยันนู่น
พังตัว
ทำบิวเชื่อมยัง
กำลังทำพี่กำลังทำ
ทำฝั่งหลังนะพี่จอนว่าเราเลสสี่บล็อกหลังทำฝั่งหลัง ไอ้บอสลงไปสำรวจก่อนเลยอะ ดักเตียงเลยนะคนมีปืนอะพี่เบลดักดักเตียงนะ
พี่มีอยู่มีกลกลมืออยู่
แปะ ป๊อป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 
ลูกโม่เนี่ยลูกโม่สามสิบนัด
ตายนะ
ได้ละ
ไอพวกโปรนี่ก็มาพี่
เฮ้ยบิวอยู่นี่ไอ้เหี้ย
นี่ไงพี่บิว
ดักเตียงดักเตียง
เอาบิวอยู่นี่เอาได้บิวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
อุ้ยเหี้ยโคตรเยอะของ
ได้บิว
ใจเย็นใจเย็น
นี่ของโคตรเยอะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ของเยอะจริง
เอาบิวก่อนพี่เอาบิวก่อน
บิวดิบิวดิบิวดิบิวได้ยัง
วางแล้วผมวางแล้ว
โอ้โห เฉียบ
โอ้ยเหี้ยเตาโคตรเยอะ
สวยงาม
ครับระเบิดดีครับระเบิดเอ้ยครับครับกระสุนมั่งไอ้เหี้ย
เขาเขาระเบิด เฮ้ยอุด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 เพดานอุดเพดานอุดเพดาน
เหล็กเหล็ก
อุดอะไรไอ้บอลไม่มี
อุดเพดานโอ้ยได้เลทบ้านต่อเลยนะ
ไม้หมด
ต้องไปขนสปริงบ้านนู้นว่ะบ้านกูว่ะ
สปริงนี่ก็มี
ไอ้บ้านนี้มีปืนกลมือมั้ยน่ะไม่มีนี่
ไม่มีดิ
หมดหมด
ไม่มี
ไอ้เหี้ยเรียนคราฟดิ
มีอะไรปะล่ะ เหลืออัพนี่ไงโต๊ะมีเนี่ยต้องขนของมา
ต้องขนขนมาบ้านนี้อ่ะ
จะไป
ไอ้ไม้อะพี่ไม้มีไหมเนี่ย
เอามาตรงนี้ได้ไหมพี่
นี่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 ตามมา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 ตามตรงนี้
ตรงนี้สร้างได้นะทำเลดีนะ
สวยสวยสวยงามสวยงามอยู่สวยงามอยู่ทุกคน เดี๋ยวไปขนของบ้านกูอ่ะของบ้านกูเยอะ เดี๋ยวไปขนไอ้นี่กับดินปืนอ่ะดินปืนกับสปริงสปริงบ้านกูโคตรเยอะอ่ะยี่สิบวันอ่ะ
ไอ้เหี้ยเหล็กเหล็กเหล็กเผาแล้วสี่พัน
นี่ตรงนี้เลย
ดินปืน
เรียบเรียบเลย
ดินปืนสี่สี่ร้อย
เรียบเรียบเลยตรงนี้เลย
เฮ้ยยูซี่ออกแล้วปะ
ดูซ้อนด้วยนะเนี่ยเอ้ย
เดี๋ยวไปขนของกับกับกูหน่อยดิเอ้ยเดี๋ยวเอาปืนไปขนเลยก็ได้
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่
เอาหินมาก่อนจอน
ผมใส่บิ้วให้พี่แล้วนะ
ใส่ทำเหี้ยอะไรบอกให้เอามาให้
โอ้ปืนเป็นกล่อง
ปืนเป็นกองเลยเห็นไหมล่ะจอนดูดิ
จอนจอนเก็บของไว้นะที่อยู่ข้างๆเนี่ย
ในบ้านเหรอจ้า
โอเคใช่ใช่
โอเค
บอสบอสบอสทำบ้านเพิ่มหน่อยดิ
เดี๋ยวนึงเดี๋ยว
โดนโดนพี่โดน มันจะตายแล้วพี่สองเม็ดสองเม็ด
โดนดิ โดนแล้วดิ
อะไรสองเม็ดวะ
ผมอะยิงมันสองเม็ด
สองเม็ดมันจะตายยังไงวะจอน
พี่เอาปืนยิงมันดิพี่
ปืนเหี้ยอะไรไม่มี อ๋อมีพก
นั่นนะผมขนไปไว้บ้านแล้ว
อ๋อ
ปืนเล็กอะ
ไม่มีกระสุนเลย
โอ้พี่ สองเม็ดเมื่อกี้
ลงจุดเลย
เข้านัดละยี่สิบเอ็ด
ลงจุดเลยจอน
อุ้ย
มันเดี๋ยวเดี๋ยวผมจำชื่อไม่โอ้ไม่ไม่ดีกว่าพี่ชื่อเยอะสิบหายเลย
ไปอีกแล้วสองตัวสองตัวสองตัวทำแคมป์บวกกันอยู่ทำแคมป์บวกกันอยู่
ชื่อห้าตัวพี่
ห้าเลยเหรอ
ชื่อขึ้นห้าตัวเลย
โอ้ยบวกกันอยู่บวกกันอยู่บวกกันบวกกันบวกกันนัวไอไอไอเบลเร็ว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 
สวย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 
เดี๋ยวนึง หาสปริงอยู่หาสปริงอยู่หาสปริงไม่เจอ
โอ้โหเชี่ยมันเดินกันบานเลย
ไหนสปริงอ่ะสปริงอยู่ไหนอ่ะ
อุ้ยบวกกันนัวบวก
เอาให้ตาย เอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตาย เอาให้ตายเอาให้ตาย
โห
พี่เบนซ์พี่เบนซ์ตัวตัวตรงนี้ตรงนี้ซากหมดแล้วพี่เบนซ์ตรงนี้ซากซากทั้งนั้นเลย
มึงดูดิมึงดูดิกลมือสี่ห้าตัวมึงดูดิมันลุมตัวเดียวอยู่เนี่ย ไอไอตัวนึงสู้ได้โอ้เรียบร้อยตัวเสื้อ
ตายแล้ว สี่ลุมหนึ่งสี่หนึ่งมันถือว่าลุม
เฮ้ยมีคนบินมาอีกมีคนบินมาอีกกลับแล้วมีคนบินบินกลับละ
ไม่ได้สี่แล้วพี่หกตัวแล้วเนี่ย
กลับละไอ้เหี้ย
ห้าหนึ่งไม่ถือว่าลุมครับ
มาบวกได้นะเนี่ยไอ้เหี้ยเราเกิดได้ตลอดเนี่ย
นี่เหี้ยมันไม่มีสปริงพี่สปริงมัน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 อยู่อีกบ้านนึง
มึงเรียนยังอ่ะ
เรียนแล้ว
โอ้โหยืนนิ่งเป็นไก่เลยไอ้เหี้ยพวกเนี้ย
จอนวิ่งไปฟันไปดักถ้ำอ่ะ ดักถ้ำฟันไปจอน
พี่เบนซ์พี่เบนซ์ข้างหลังพี่ก็มีตัวหนึ่ง ตรงบ้านเราอ่ะ กำลังกำลังวิ่งไปหลอยเห็นปะ
เออเห็นละ
คนเบาทุกตัวเลยพี่
เอ้ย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  เอาวะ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 คนละพวกวะเอาวะ
มาไล่ผมมาไล่ผมมาไล่ผม
อ่ะเฮียพวกเดียวกันหมดเลย ทีนี้
เข้าเลยกันเลย
หกตัวโอ้ยยืนเดินเยอะจริงวะ
เฮ้ยเนี่ยแล้วแล้วก็ไม่ได้ปิดบ้านเลยนะ
หกตัว
เฮ้ยบ้านนี้ยังไม่ได้ปิดเลยแล้วของยังอยู่บ้านบ้านนี้อยู่เลย โอ้
โดนเลยเหรอ
หลบดิ เออสวย
เหี้ยแล้วพี่ดีที่ผมผมผมมีไม้อยู่
กูอยู่กูอยู่กูอยู่กูดูอยู่
โอ้แล้วก็ไม่กดมาสักทีหนึ่ง
กูอยู่อยู่หกตัวไอ้เหี้ย
ไอพวกตัวบีปะ
หกตัวคนเบาทุกตัวเลย
สปริงนี่ไงสปริงนี่ไงไอ้เหี้ยอะไรยังไม่ได้ขนไปอีก
ไม่ได้ขนเลยอ่ะ
เอ้ยเอ้ยหลบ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  อุด เออ เว้ยเอ้ย กูได้ขนกล่องไปได้ไอ้เหี้ย
แต่มัน แต่มันมีมีตัวอยู่ข้างในตัวหนึ่ง
เออปล่อยแม่งมันก่อนเอาขนเอากล่องไปครับปืนก่อน เบลมาครับปืนเลยให้ไวเลยมาเร็ว ตัวที่ฉีกออกมาอยู่ไหน
เห็นเห็นอยู่
ทีเดียวตาย
เอาเอาไอเบลไอเบลเอานี่ด้วยเบลเบล
เอามันยิงเพื่อนมันโอ้โหเจ็บหนักสามตัวสามตัวผมยิงลูกซองโดนไปนัดหนึ่ง
โอ้ จ้าจ้าตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เจ็บจ้าจ้าจ้าตัวนี้ โอ้ถ้าผมมีปืนให้มันตายแล้วเมื่อกี้เนี่ย
มีดฟันแม่งเลยจอน
มันหนีผมเลยอะ
ผมเอาลูกซองเบิ้ลใส่มันนัดหนึ่งไงจะตายแล้วตัวหนึ่งอะ
ผมฟันผมฟันโดนผมฟันฟันโดนมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วเนี่ย
เออเออจอนจอนจอนมีไม้ไหมน่ะ บอสมาเกิดดีเกิดเตียงนี่
เออเกิดอยู่เกิดอยู่เอาปืนมาแล้วผมเอาปืน
ลูกโม่มีในกล่องอ่ะ
เฮ้ยไม่ตายได้ไงวะ
พี่เบลพี่เบลดึงไว้ก่อนผมตัดอยู่ผมตัดอยู่
เบลเบลเบลไกลไป
เฮ้ยมันชุดอะไรอ่ะมันไม่ตายวะ
ยิงมึงไม่โดนนะน่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันไม่ตายได้ไงวะพี่ผมยิงมัน
กูฉีกอยู่
ผมยื้ออยู่พี่
ไอ้บอสบอสตีวงขึ้นบนบอสตีขึ้นบนขึ้นบนเจอเลยยิงเลยลงยิง
ยื้อยื้ออยู่
เอาเอาชุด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 
ไว้
เออ
เอาชุดเอาชุด
มัน มันจะตายอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เอาชุดบอสเอาชุดบอสเอาชุด
เล่นแม็ก
เอาชุดเอาชุด
ถอยมาถอยมาพี่ถอยถอยถอยเดี๋ยวก่อนเยอะเยอะเยอะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งดักได้กูดักได้กูดักได้อู้เต็มเลยเต็มเลยมันดันกูแล้วมันดันกูแล้วบอสดันกูแล้วบอสมัน
พี่กระสุนหมด กระ กระสุนหมด
ผม
มาแล้ว
กระสุนหมดกระสุนหมด
ใส่ชุดผมใส่ชุดใจเย็นใจเย็น
กระสุนหมดพี่ถอยดีกว่าถอยดีกว่ากระสุนหมด บอสทิ้งทิ้งกระสุนได้ปะทิ้งกระสุนได้ปะ บอสทิ้งกระสุนได้ปะบอสกระสุนหมด
ไม่ได้ไม่ได้พี่โลไม่มีเหมือนกัน
วิโอ้โหตายไวเกิน
ตายแล้ว
กูมีเตียงกูมีเตียงบอสมีปืนกี่บอก
ตายหนึ่ง
ทิ้ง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 
บอส
ทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่ได้
คานมาคานมาชุบนะชุบปะ
ชุบชุบชุบ
ไม่ไหวพี่
โอ้โหจะตายหนึ่ง
ผมเองนะ
บอสบอสต้องคานมาหากู
ไม่ไม่มีไอ้เหี้ยนี่กระสุนหมดแล้วคือแบบมีไอ้เหี้ยมันก็หมดผมก็หมด
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
หมดหมดจริง
ไอ้เหี้ย
จอนมีกระสุนไหมจอน จอนมีกระสุนไหม
โอ้โหโคตรเสียดาย
จอนเอา
ผมไม่มี
เลย
กระสุนมาให้เบลหน่อย
ปืนผมไม่มีปืนผมไม่มีปืน
เอากระสุนมาให้เบลหน่อย
ไอเวนมีกระสุนไหม
กูไม่มีกูกูตาย
กระสุนไม่มีเลย โอ้ ไอจอนรับกระสุนได้ปะร้อยเนื้อ
เหี้ยโคตรเสียดายไอ้สัตว์ ไอ้ตัวที่ยิงกับพี่เบลอะไอ้เหี้ยกระสุนมันหมดเว้ย
รับรับรับ รับได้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 
ตายตายตัวตายตัวตายตัวกูฟันตายตัว
ทิ้งมาทิ้งทิ้ง
กูฟันตายตัวกูฟันตายตัวไอ้เบลรีบมาเติม
วิ่งเติมอยู่วิ่งเติมอยู่
เออกำลังไปเอาเอากระสุนจอนจอนก่อน
ไอ้เหี้ย
ราชสีห์ก็หยองนะ
บาง บางบางอาจมันบางอาจมาขุดแคมป์กะเลดบ้านกูนะ ราชสีห์กำลังกำลังคำหางอืม
ให้ ให้โอกาสกลับบ้านแล้วสามวิยังไม่กลับอีก
อืม
รู้
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีบ้านมาขึ้นตรงนี้ว่ะมึงเห็นไหมตรง
เดี๋ยว
เออเชี่ยมันกล้า
กลางอะ ชื่อพวกมันปะวะ
ไม่ใช่
ไม่มีชื่อขึ้นเลยอะ
ไม่มันยิงบอมบนเชื่อดิ มันเพิ่ง raid บ้านเราไปนะบ้านไอ้ตรงนั้นน่ะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นชื่อขึ้นแล้ว
ชื่ออะไรชื่ออะไร
บี บี คิว ไงบอมบนบอกแล้ว
บี บีคิว มันไม่ได้มันไม่ได้ raid บ้านเรา
มันพูดเดียวกันไอ้เหี้ยน่ะเต็มเข่าเลยเห็นปะ
ไม่เห็นนะ
นู่นเลยอะเห็นปะ ใส่
เฮ้ยบ้านเราโดน raid ปะวะใช่ดิ
ใช่ใช่พี่
บ้านบ้านบนเราโดน
ใช่หลัง
บ้านบนก็เหี้ยแล้วบ้านเรานี่แหละ กูเห็น
บ้านนี้เลย
ไม่แต่หมายถึงที่มันได้บิวแล้วดิ
กูเห็นหลังคารั่วไปแล้วน่ะในบอมเปล่า
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วสองหนึ่งศูนย์ตัวหนึ่ง
ในบอมเปล่า
นี่แคมแคมแคมมันยิงมันยิงกันในแคมป์
ใครปิดเปิดใครเปิดประตูไม่ยอมปิดวะไอ้เหี้ย
เห็นแคมป์ป่ะเห็นแคมป์ป่ะ
เห็นละ
แคมเป็ดแคมเป็ด
เบลไปไหนอะ
ผมเอาตัวนี้พี่ตัวนี้เห็นตัวหนึ่ง
วิ่งหนีเหรอ
แคมเป็ดเมื่อกี้ยิง
ขึ้นมังเขาไป
เฮ้ยเฮ้ยยิงกันบนเขาว่ะเนี่ย
มีปืนด้วย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยบนเขาบนเขา
มันอุดไอ้เชี่ยมันอุดมันเห็นผมมันอุด
บอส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 มานี่ก่อนบอสมานี่ก่อนเอาตัวหลังก่อนเอาตัวนี้ก่อน
สองตัวเลยในแคมป์อะ
เฮ้ยมันยัง raid บ้านกูอยู่เลยอะ
ผมไหวอยู่พี่ผมไหวอยู่ตัวตัวนี้ผมไหวอยู่
กูไปเติมให้ไม่เป็นไร โผล่ละ ทุกเม็ดทุกเม็ด
เฮ้ยเหี้ย
ทุกเม็ดไอ้เหี้ยเฮ้ย
โอ้
กำลังวิ่งไป
หลัง
ยเหี้ย
กำลังวิ่งไป
พี่ชุดเหล็กชุดเหล็กแน่นอน
ชุดเหล็กก็เหี้ยละ
ผมยิง
ไอเบลยาเข็มให้กู
ผมยิงนั้นนั้นนั้นโอ้โหทุกกระดูกผมยิงนั้นละสิบสามพี่เหี้ย
ก็ใช่ไงยิงเท่ากูเนี่ย
ผมยิงโดนสิบสิบเดียวเมื่อกี้
เฮ้ยมันยังไม่เลิก raid เลยอะมัน raid บิวแตกกันน่ะใช่ใช่ใช่หลังหลังตรงนี้หลังตรง mark กดดู mark แล้ว mark
หลังตรงไหน
เนี่ยหลังตรง mark เลย
เฮ้ยมึงจะมาเก็บของกูทำไม
เฮ้ยเฮ้ยมัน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 ดันไปเยอะมันดันไปเยอะมามามาหน่อยมาหน่อย
จอน รอรอรอกูอัดยาอยู่
ไม่ไม่ผมผมจะเอาตัวหลังผมเห็นตัวหลังสุดเลย
เฮ้ยไอ้บอสไอ้ไอ้เจไอ้ไอ้เ
เนี่ยบ้านผมนี่
ไอ้เหี้ยถอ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 ยก่อนถอยก่อนเยอะเยอะถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
จ็ดห้าเจ็ดห้าสองตัว ไม่ได้วางบล็อกไม่ได้บวกเลยบวกเลยเบลวางบล็อกไม่ได้ ซากซากซาก
ตายหนึ่ง
ตายตายตาย
ตายหนึ่ง
สวยสวยกูยิง
ข้างไหนตัวหนึ่งจ้าข้างไหนตัวหนึ่ง
เออเห็นละ
เฮ้ยมันมันไปเติมเยอะมันไปเติมเยอะใจเย็น
อยู่ข้างหน้า สวย
เอ้ยพี่พี่เบลขวาหลังหลัง
เจ็บเจ็บจะตายแล้วเออ
ตาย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 หนึ่ง
จุกก่อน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 แต่ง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 ตัวหน่อย เหี้ยเจ็บ
ไอ้เหี้ยจะวางเตียงให้วางไม่ได้วะ แต่ดิแต่ดิอ่ะ
ผมแตะเองผมมีแตะไว้ผมมีแตะไว้
เฮ้ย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  มีตัวไปเก็บปืนบอสสามสามร้อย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 เห็นไหมเห็นไหม
สามร้อยไหนวะ เห็นละ
หน้าตอนอะ จอนเก็บปืนดูดูด้วยดิ
จอนเก็บปืนก่อนจอนเก็บปืนก่อน
เก็บกันแล้วพี่
เบนยิงก่อน เบนยิงเบนยิงไป
เอ้ยเมื่อกี้ยิงตัวไหนตายอ่ะ ไม่เก็บอะไรเลยนะ
โอ้โหโคตรปิงเลยอะ
กูไอเบลมึงเอายาเข็มกูไปไอเวน
ผมพร้อมแล้วพี่ของผมผม
ไปดูไปเชี่ยว
เก็บเก็บเก็บมาเก็บมา
ยังเก็บไม่หมดเลยพี่
เออเออบอสไปเก็บดิบอสไปเก็บดิกูอัดยาก่อน
เก็บ
เอาปืนเก็บก่อนเอาปืนเก็บก่อน
ไม่ต้องเสียกัน
ผมซัดเฉยๆรู้อยากยิงว่า อยากยิงว่ามันมีกล่องมีปืนไหม
เฮ้ยใครเข้ากล้องใหญ่ได้
ห้ากระบอกอะครับปืนผมอะห้ากระบอก
ไม่นะเดี๋ยวกูจะไปเลทเสร็จแล้วกูไปมอบบิวให้แบมดีกว่า ชามามาซิตาเมากันชาเลยทุกวัน
ตอนนี้เห็นธงสามต่ำ เฮ้ยใจเย็นพี่นุ่ม
เฮ้ยเฮียไม่แตกได้ไงอะ
ซ่อม
ซ่อมก็เฮียละเอาแบตต่ำ
บ้านถึกอ่ะ
อีกตัวหนึ่งนะพี่วางอีกตัวนึงอ๋อชุบเฉยไอ้เหี้ยนี่
แตก
ยิงดิ
พี่พี่เปิดประตูเปิดประตูประตูประตู
เออเออยิงยิง
พี่เบน
เฮ้ยมันแปะระเบิดพี่เบนซ์ลงมามันแปะระเบิดหลังพี่ใช่เปล่า ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้